ไปผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม พาพี่พาน้องเข้าป่า พาพี่พาน้องเข้าป่า ตามคำแนะนำบอกว่า เซาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจักหน่อยหนึ่งว่าซั่น พักให้มื้อหนึ่งสองมื้อพี่น้อง มา ไปลุยกันเลย แต่ว่าถามว่ามันสิเกิดบ่ มื้อวานเขาเจ้าได้หมู่หนึ่งพี่น้องผม เขาเจ้าได้เห็ดปวกหมู่หนึ่ง บ่าวมีบ่ฮู้ว่าหมู่ใหญ่หมู่น้อย แต่ว่าเขาเจ้าได้หมู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ประเด็นสำคัญคือเฮาอยากได้คือเพิ่นเด้บาด บ่าวมีก็สินำเบิ่งแต่โพนเก่านี่แหละพี่น้อง บ่าวมีสินำเบิ่งแต่โพนเก่านี่ล่ะ คันโชคหมานหำโป่งเฮาก็ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ คันโชคหมานหำโป่งเฮาก็ได้ไป คันโชคบ่หมานหำบ่โป่งเฮาก็บ่ได้ สิพาตะลุยไปฮอดผีป่าช้าเลยพี่น้องผมมื้อนี้ <coughs> บ่าวมีสิพาตะลุยฮอดผีป่าช้าเลยทีเดียวเชียวล่ะ ได้บ่ได้ให้มันฮู้ไป ลืมใส่เกิบโบกมาพร้อม มันสิบ่เกิดว่าเดี๋ยวนี้ ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ้อเห็ดหยังก็จั่งว่ากัน พ้อน้อยพ้อหลาย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่าวมีเบิ่งผิดบ่ บ่าวมีจดไว้ผิดมื้อบ่พี่น้องผม คันจดผิดมื้อนี่ก็ซวยคักอยู่นั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย บ่เกิด บ่เกิดพี่น้อง นี่ละโพนนี่ละบ่าวมีจดไว้ปีกายนี่ บ่เกิดพี่น้องผม บ่เกิด บ่เกิดเด้อพี่น้องเด้อ โพนนี่บ่เกิด นี่ โอ้ยตาย คือเป็นแนวนี้วะ ไปพี่น้องผม พาลุยเลย พาลุยเลย กะอาจสิพ้อผู้อื่นเพิ่นหาก่อนนั่น แต่ว่าก็บ่แน่ เอ้า อิหยังนี่ ว่าแม่นงู บ่แม่นพี่น้องผม เขี้ยไม้ว่าแม่นงู บ่ได้หาปลาไหลมันก็บ่คุ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่ได้ใส่เกิบโบกมาพี่น้อง บ่ได้ใส่เกิบโบกมา ก้มไปเอา ก้มไปเอา เทียฟลุกเทียหมานพี่น้องผม โอ้ย ต้นไม้ใหญ่ พ้อเห็ดปวกไก่หน่อยจักหมู่ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปในสิ่งที่ครั้งแรกของปีพี่น้องผม ที่บ่าวมีเข้ามาจังซี่ ขอบอยากได้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่แหละ หลังจากที่เฮาได้ไปหมู่มื้อวานนี่ โอ้ย เพิ่นเอา เซ็งเลย อิหยังคนอิหยังก็มามือไว ไอ้นี่ไวแท้ คือมันลาบ่เหรอ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง นี่ นี่เห็ดปวกไก่น้อยนี่ นี่ นี่พี่น้องผมนี่ ดอกงามๆ ดอกงามๆ เลย เอ๊ะ แปลก มันก็มีปวกอยู่ เขาเจ้าเอาบ่เหรอ โอ้ หมู่นี่เกิดอยู่ เกิดอยู่ เกิดอยู่พี่น้อง เกิดอยู่ เกิดอยู่ แต่ว่ามันบ่เป็นตาเอา มันบ่เป็นตาเอา นั่น นี่พี่น้อง เกิดอยู่ เห็ดปวกไก่น้อยเด้อครับเด้อ เห็ดปวกไก่น้อย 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 นี่อีก โอ้ย เดี๋ยวเฮาจั่งกลับมาเอาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งกลับมาเอา คันมันบ่ได้อีหลีจั่งกลับมาเอา นี่ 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 อุ้ย พี่น้องผม นี่ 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 เดี๋ยว คันมันบ่ได้อีหลีจั่งกลับมาเอา มันหมู่น้อยโพด มันหมู่น้อยโพดพี่น้อง มันหมู่น้อยโพด มันหมู่น้อยโพด ไป ไป ไปต่อ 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 เอ๊ะ ฮอดผีป่าช้าไวปานนี้อยู่บ่ ขออนุญาตบาดคำนะครับเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เห็ดไข่ดอกหนึ่งก็บ่มีพี่น้อง จากที่มันเคยเกิดแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าเลิกไปเรื่อย เว้าแฮงไปเรื่อย ดีบ่าวมีก็ได้ หาหมู่คุยพี่น้องผม โอ้ บ่เกิดจักดอก ทุ่มเทใจกล้าบ้าบิ่นเข้ามาขนาดนี้ ก็สิบ่ให้จักดอกแหน่บ่ เย็นนี่ โพนนี่เคยเกิด เขาเคยได้อยู่พี่น้อง ปีนี้บ่เกิด โอ้ย พี่น้องผม เบิ่งเอา มันหลงมาได้จังใดนี่ มันหลงมาได้จังใดพี่น้องผม <laughs> สวยงามพี่น้องผม สวยงามบ่พี่น้องผม มันฟลุกพี่น้องผม มันฟลุกแล้วก็ต้องเอา โอ้ย ขออีกสองดอกพอเด้อ บ่เอาหลาย เจ้าภูเจ้าตา เจ้าป่าเจ้าเขา ขออีกสองดอก แบบนี้ขออีกสองดอก เอาไปให้คุณแม่มะลิป่น โอ้ย ย่านได้ดอกเดียวเด้ เห็ดไข่โทษแนวนี้ โอ้ มันก็สิได้ตนอยู่ติ เขามาเลิกกะดอพี่น้องผม เขามาเลิกกะดอพี่น้องผม สิบ่ได้บ่ ได้เห็ดดอกเดียวก็เอาลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ โอ้ มันรอดมาได้จั่งใดบ่ดอก Baby can touch อยากพ้อเห็ดปวก อยากพ้อเห็ดเผิ้ง อยากได้เห็ดไข่ เดี๋ยว โอ้ ฮ้องให้ครูบาขนคิงลุก อย่าฮ้องเถาะ กระรอกพี่น้องผม ผู้อื่นคือหมานแท้ บัดบ่าวมีเขาบ่เข้าใจ เขาเจ้าเข้าป่าคราวเดียวได้เห็ดปวกเห็ดใดพี่น้องผม บัดบ่าวมีมาคือได้เห็ดไข่ดอกเดียวเนี่ย มันแปลกใจแล้วก็มันเศร้าหัวใจแท้ดีเด้ เขาเจ้าหาจั่งใดหาเห็ดไข่ บอกบ่าวมีเนี่ยเป็นหยัง นี่ย่างตำเอาโลดดินี่ นี่แบบบ่ได้คิดอิหยังแล้วพี่น้องผม เสียงหยังขวกพี่น้อง ขวก คันตามหลักกลางคืนหนึ่งเฮาแล่นบ่ได้ เฮาไปบ่เป็น คันเฮาย้าน บ่าวมีแนะนำให้เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ คันมีเสียงขวกคากที่มันคิดว่าจั่งใดก็บ่แม่นหนูแม่นใด มันใหญ่กว่าหนูจั่งซี้ มา บ่าวมีพาเฮ็ด ย่างตำเลย วิธีดีๆ ที่สุดคือย่างตำเลย อาจสิเป็นคนมาเก็บเห็ดก็ได้ อย่าย้านพี่น้อง ลุย ลุย กระพวกบ่ได้เอามานำเด้อครับเด้อ บ่าวมีบ่ได้เอากระพวกมานำ มันก็บ่อุ่นใจละ เห็ดก็บ่มี เห็ดก็บ่มีบาดนี่ อิหยังนี่พี่น้อง ต้องไฟมาบโลด โอ้ย เห็ดอิหยังวะ กินได้บ่พี่น้อง พี่น้องว่ากินได้บ่นี่ แม่นเห็ดเผิ้งบ่พี่น้องผม มีรอบๆ ก็บ่เกิด เห็ดละโงกบ่วะ เห็ดละโงกบ่วะพี่น้อง เอาถิ่มไว้ซะก่อนดอกเว้ย บ่กล้าเอาพี่น้อง บ่กล้าเอา พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องผม พ้อเห็ดอีกแล้ว เดี๋ยว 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 ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มันกินได้บ่ได้วะ กินได้บ่ได้วะ นี่พี่น้องผม นี่ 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 เขาเอิ้นเห็ดอีหยังพี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดอีหยัง เข้าป่าหาเก็บเห็ด เอาซะเลย เอาซะเลย เอ๊ะ อุ้ย พี้กะแม่น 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 อุ้ย อุ้ย เกิดหลายเลยพี่น้อง เกิดหลายเลย จุ่มบักใหญ่ จุ่มบักใหญ่ จุ่มบักใหญ่เลย จุ่มบักใหญ่เลยพี่น้องผม จุ่มบักใหญ่เลย บ่สนละ เกิดผู้มารุ่นว่ากินได้ โอ้ พี่น้อง บ่น้อยเด้นี่ บ่น้อยเด้นี่ เห็ดอีหยังวะ โอ้ย กะแนวมันบ่คุ้นหรอกพี่น้องผม เอาถิ่มไว้ดีก่อน จะกลับมาเอา คันกินได้ ถามคนซะก่อน ไปต่อ ไปต่อพี่น้องผม ได้เห็ดไข่ดอกเดียว อุ้ยตาย ถิ่มเห็ดสามสี่ห้าดอกละ ลุย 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 พี่น้องผม ลุย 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 โอ้ย วาสนาบ่าวมีสิได้เห็ดดอกเดียวอีหลีนี่บ่พี่น้อง อันเห็ดฮู้เรื่อง อันเห็ดบ่ฮู้เรื่องนี่มันก็หลายดอกอยู่นั่นแหล้วพี่น้องผม อุ้ย พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องผม พ้อเห็ดอีกแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห เห็ดอีหยัง โอ้ย มื้อนี้เข้าป่าหมานพี่น้องผม หมานเห็ด แต่ว่ามันเป็นเห็ดอีหยังซั่นดีบาดนี้ มันเป็นเห็ดอีหยังซั่นดีอันนี้ โอ้ย ลงทุนเข้ามาปานนี้พี่น้องผม ลงทุนเข้ามาปานนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง เอา คันมีคนว่ากินได้จั่งมาเอา คันมีคนว่ากินได้จั่งมาเอา ขวมไปก่อน โอ้ย ก็ฮู้จักแต่เห็ดไข่กับเห็ดปวกเนาะ ไปไสบาดนี่ นี่ตันแล้วบาด ทาง หนทางตัน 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 กลับ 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 เห็ดปวกไก่น้อยก็พออยู่ มันหังน้อยดอก ลุย ลุยต่อ อุ้ย โอ้ย โอ้ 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 เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยัง อันนี้เห็ดอีหยัง นี่อีก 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 นี่ก็เห็ด นี่ก็เห็ด นี่อีก เห็ดอีหยังบุนี่ พิจารณาเบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ เห็ดอีหยังบอกมา คันกินได้บอก บ่าวมีสิกลับมาเอา บ่าวมีสิเอาไปลงแล้วเบิ่งคอมเมนต์ คันกินได้บ่าวมีสิมาเอา คอมเมนต์บอกเด้อครับเด้อ คอมเมนต์บอก ได้แกงบักใหญ่เลยล่ะ คันเฮาสิเอา คันเฮาสิเอาแกงบักใหญ่เลย ลุย หลงไปเรื่อยบาดนี้ ห่าเอ้ย ตาย อย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อเจ้าปู่เด้อ ได้โตนลูกได้โตนหลานนี่เด้อ อันผู้อื่นมาเก็บก็เขาเจ้าก็มาคือได้ คือหมานเห็ดที่มันแบบว่าเฮาเบิ่งแล้ว เออ มันคือมันกินได้แท้ บัดบ่าวมีมามันเป็นอีหยังกะดอกกะเดีย แต่เก่ามันก็คือเกิดแถวนี้เห็ดเผิ้ง แต่เก่ามันเกิดแถวนี้ดิพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เป็นจั่งใด อุ้ย พี่น้องผม อุ้ย ฟ้าว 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 พี่น้อง อุ้ย อุ้ย พี่น้องผม ยี่ ยี่ เฮ้ย เฮ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องผม เบิ่งเอา พัดสิว่าบ่าวมีเว้าโพด นี่แหละครับ เข้าป่า เข้าป่า เข้าป่ามันต้องเจอแนวนี้ มันต้องเจอแนวนี้พี่น้องผม มันต้องเจอแนวนี้ เจออีก นี่บ่พ่อ เจอไสอีก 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 พี้ พี่น้องผม พี้ โอ้ย เสียดายมันบาน เสียดายมันบานพี่น้องผม เจอไสอีก เจอพี้ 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 สุดยอด สุดยอดไปเลยพี่น้องผม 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 พี่น้องว่าอีหยัง เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวจั่งมาเก็บ เดี๋ยวจั่งมาเก็บพี่น้องผม เก็บจองไว้ก่อน เก็บจองวางไว้ก่อน ให้เขาเจ้าฮู้ว่าเฮาพ้อ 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 เก็บวางไว้จั่งซี้นะ เขาก็สิฮู้ว่า เออ มันมีคนมาพ้อแล้วเด้นี่ เขาเจ้าสิบ่เอานะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกไก่น้อย หมู่บักใหญ่เลย หมู่บักใหญ่เลยพี่น้องผม หมู่บักใหญ่เลย สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้องผม สุดยอดพี่น้องผม ไป ไป เดินต่อ เดินต่อ พี่ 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 พุ่น พุ่น เดี๋ยวกลับมาเอา เดี๋ยวกลับมาเอา คำว่าเดี๋ยวกลับมาเอานี่ มันสิยังบ่วะ อยากพ้อเห็ดที่มันคือมีแต่ง่าไม้เขี้ยไม้แท้เลย จั่งใด โอ้ พี่ก็แม่นบ่พี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งให้สะใจกันไปเลยกับอีสานบ้านข่อยเอง เพราะว่าไปเข้าป่าล่าสัตว์มันก็มีเห็ดปวกให้เบิ่งเด้ล่ะพี่น้อง นี่ นี่ก็แม่นพี่น้องผม นี่ก็แม่น สะใจกันไปเลยทีเดียวเชียวพี่น้องผม คลิปนี้ เดินต่อ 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 จั่งกลับมาเอา เอ๊ะ เอ๊ะ ไปทางใดคือมีแต่เขี้ยไม้แท้พี่น้อง เขี้ยไม้เต็มเลย มันไปบ่ได้เด้นี่ เฮ้ย มาผิดบ่วะ มาผิดดินี่ มาผิดทางเด้นี่ มาผิดทางแน่ๆ เลย คนจั่งบ่าวมีต้องลุยได้วะ เอ๊ะ แล้วมันเป็นป่าแนวนี้ ออกไปไสดีอะ เฮ้ย บ่าวมีมาผิดว่ะ หึ หึ แม่นแล้วบ่นี่ เฮ้ย บ่น่าจะแม่นนะ เห็ดปวกไก่น้อยคักๆ เลยพี่น้องนี่ก็ได้ ไปๆ เก็บดีกว่า เก็บดีกว่า เก็บดีกว่าพี่น้องเหล่านี้ เอ๊ะ บ่ปลอดภัยว่ะ แปลกๆ ว่ะ มันวนหลงดินี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ฟ้าวเก็บฟ้าวหนี ฟ้าวเก็บฟ้าวหนีพี่น้องผม โอ้ย มันก็คือบ่งามแท้ละพี่น้อง ดอกมันบ่งามแหมพี่น้องผม ดอกบ่งาม เขาเอิ้นว่ามันบานคักแล้ว ดอกบ่งาม ดอกบ่งามเลย มันเอาไปจั่งใดล่ะ เอา งามบ่งามก็เอาละ งามบ่งามก็ได้เอาละพี่น้องผม สุดยอด สุดยอดเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง เอาลงไป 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 เดี๋ยวผู้อื่นมาเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่สิจองไว้ หนีไปทางอื่นก่อน เบิ่งเอาพี่น้องผม เบิ่งเอา เบิ่งเอา มีฮอดบักหอย มีฮอดบักหอยมากิน นี่ ออนซอนนำกันบ่พี่น้องผม นี่แหละเข้าป่าเดิกๆ พี่น้องผม ตีนผีป่าช้าเลยเด้นี่ บ่าวมีมานี่ อยู่ตีนผีป่าช้า คาดว่าหลายๆ ท่านก็อาจจะบ่คุ้นเคยก็บ่กล้ามาก็เป็น บ่าวมีบ่ฮู้ แต่บ่าวมีต้องมาพี่น้องผม ต้องกะลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายเบิด บ่คิดย้านปานใด แต่ว่ากะย้านอยู่ บ่คิดย้านปานใด แต่ว่ากะย้านอยู่ โอ้ย เข้าป่าประสบความสำเร็จพี่น้องผม เข้าป่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เพียงแต่เห็ดนี่มันเฮ็ดกินยากจักหน่อยเท่านั้นล่ะ ฟ้าวเก็บ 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 เอ๊ะ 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 อุ้ย my god โอ้โห เป็นจั่งใดพี่น้อง ม่วนซื่นนำบ่าวมีบ่ นี่แหละครับ เข้าเดิก ใจกล้าบ้าบินก็เข้ามา ใจกล้าบ้าบินก็เข้ามา มันก็ได้ท่อนตัวพี่น้องผม เฮาบ่ได้มารบกวนลบหลู่ให้เพิ่นหลอกนี่ หึ จั่งใดล่ะ อย่าหลอกเด้อ อย่าหลอกเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจา กิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา โอ้ อยากให้เบิ่งทุกช็อตทุกขั้นตอนการเก็บนี่แหละพี่น้อง ยุบมันออกมา โอ้ โอ้ my god โอ้ my god สุดยอด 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 โอ้ สุดยอด โอ้ สุดยอด พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ดอกยั่งดอกบ่ยั่งแล้ววะ เอาอย่างน้อยๆ ก็บ่อายผู้ใดดอก ออกไป ได้หมกหนึ่งได้อ่อมหนึ่งอยู่พี่น้อง ได้หมกหนึ่งได้อ่อมหนึ่งอยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ไสอีกก็ว่าหั่น เดี๋ยวไปใส่ขวา พุ้นเด้ พี้เด้ พี้เด้ ออกไป ออกไป โอเค ไปพี่น้องผม ไป ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทุกแรงใจที่มีให้ช่องของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกแรง ทุกซับ ทุกการติดการตาม ทุกการสนับสนุน พี่น้องทุกคู่ทุกคน ทุกคู่ทุกท่าน คือสมาชิกของช่อง และก็เป็นเจ้าของช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปพี่น้องผม จะไปหม่องใด บ่ฮู้